วิธีการซอย
ไหนซอยดิ ซอยช้าไปอ่ะ
ซอยช้าจัง
เร็วนี้ มันไม่ถนัดว่ะเอาดิ ไม่ต้องทิ้ง
เอ้ยไม่ใช่ซอย คนละซอย
หมักเนื้อครับพี่น้อง หมักเนื้อ หมักเนื้อเสือร้องไห้ นี่เวลาหั่นออกมานะ นี่อันนี้วิธีการจับ
เนี่ยตูดไก่
ไม่ใช่บางคนแม่งเงี้ย ถูกต้องเหรอ ไก่จ๋า ได้ยิน
เฮ็ดหยังกิน
สวัสดีครับครับ กลับมาพบกับรายการนะครับเฮ็ดหยังกิน นะครับ มื้อนี้ก็ อยากกิน ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อจุ
What is you?
จุ
What is you? Why you? What do you mean?
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ คืออหย่างก็ กอล์ฟ Fucking Hero นะครับ ตอนนี้
Fucking
ฟัก
hero.
ฟัก
Yes กับ hero.
เยกับฮีโร่
อ๋อโอเค I know. What do you mean จุ เนื้อสไลด์
เอ้ยบางทีกูก็ไม่ทันนะเว้ย
โอเคโอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปตลาดกันเดี๋ยวไปซื้อเนื้อซื้อหยังก่อน
ไปนำกันบ่เอาฝรั่ง
เจอที่ตลาดครับ โอเคครับนะมันถึงตลาดแล้วนะครับบรรยากาศก็แฉะๆเนี่ย แฉะมากนะครับหลังจากที่ฝนตกมาแบบเบิดมือนะมื้อนี้ เดี๋ยวไปหาเลือกซื้อของกัน
มาดูกันว่าเราจะวันนี้เราจะได้อะไร
ได้เหรอ
จากนี้อย่าให้ใคร มาชู
สองหลวงพ่อ
มาเลยครับมาถึงแล้วครับวันนี้เรามาซื้อไก่นะฮะ
ไก่อีกแล้ว
มาดูกันว่าเราทำอะไรกินกันวันนี้
ไก่ตลอดกาล จะเป็นเก้าแดงอยู่แล้ว
ปวดข้อแล้วนะ
ไม่จริงๆเราหลักๆเราวันนี้คือเนื้อ อันนี้เป็น option เสริม
เดี๋ยวมีเนื้อสองอย่างครับวันนี้ก็จะมี
เนื้ออะไร
มันจะมีนะเนื้อจุ ก้อยเนื้อแล้วก็
เนื้อดูด
เนื้อดูด
โอเคไปได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันฮะเมนูต่อไปครับเราได้อะไร
เอาไปอีกกำนี่เอาไปอีกกำนึง ต้นหอมผักชีเอาไปอีกกำนึง
มะนาวที่บ้านหมดแล้วเหรอ หาอะไรหาบักซิกเหรอ เออ ตอนนี้ได้ของเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินบ้างนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมีชุดส้มตำนะ อะไรเพิ่ม
ไม่มีแล้วเพื่อน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
เอาละครับเรียบร้อยนะครับ ไปทั่วตลาดมันเรียบร้อย กดเบาะหน้า <laughs> เปิดหน้าขึ้นเลยเปิดหน้าขึ้นเลยเออ มันเป็นออโต้ไพลอต นะครับเรียบร้อยนะครับไปทั่วตลาดมาเรียบร้อยได้ของมาครบแล้ว นะครับเดี๋ยว
ทีนั้นกลับบ้านครับผม
กลับบ้านไปเฮ็ดกินกันนะครับได้มื้อนี้ได้ไก่ ได้เนื้อ นะครับได้ไก่ได้เนื้อ
มีหมูเอ้ยตับหมู
มีตับพร้อม
ตับพร้อม
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ ไป
มาครับพี่น้อง
อ่ะกลับถึงที่ไหม
เรียบร้อย ถึงที่หมายแล้วมื้อนี้บ่ไปไกลอยู่แถวบ้านนะฝนตกฝนตก
<laughs> อยู่ในบ้าน ฝนตก
ฝนตกบักแห้งมา นี่เดี๋ยวได้ยินเสียงรถผ่านไปมาได้ละ เนื้อมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ไหน มีอะไรบ้าง
นี่
นี่
คำล่ำลาคำล่ำลือ เสือร้องไห้เสือร้องไห้มื้อนี้
ห้องดู
โอ้โห
อันนี้ยังนี้ขี้
โอ้ขี่เหี้ย
ขี้
เหี้ย เพื่อนมื้อนี้เฮ็ดหยังกินนะ
กดเปล่า
ก้อยเนื้อจุ
บ่บอก
บอก
ว่าเฮ็ดหยังพาไปเบิ้งพาไปเบิ้งมีนี่น้ำมีนะ
มีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูที่หลังเดี๋ยวค่อยดูที่หลังว่ามีอะไร
หมู
ตับหมู
ตับหมู
เฮ็ดตับหวานอันนี้
ตับบาน
แม่นชัวร์แน่นอนตับหวาน
ใส่น้ำตาลโลนึง
ใส่น้ำตาลจากโลนึง แม่นบ่
น้ำเชื่อมอีกโลนึง แล้วก็น้ำตาลกรวดอีกสักโลนึง
แล้วก็เททิ้ง แดกไม่ได้อะไรสัตว์ หวานจัด
เซียนโอ
เสียโอ๊กมายายายา
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนทำอาหาร
จุ๊บจุ๊บ นะครับพี่น้อง หมักเนื้อเสือร้องไห้
หนักเมื่อ
นี่ ในเวลาหั่นออกมานะ อยากจะเหลาเลย
ตอนนี้ประมาณ30 กว่าเคี้ยวแล้วกลืนก็ประมาณ60พอดี
เดี๋ยวพอ
เป็นเนื้อแนวใหม่ครับเขาเรียกว่า green beef เนื้อสีเขียว
นี่เนื้ออะไรครับพี่ เนื้ออะไรอะเนื้ออะไรกินเนื้ออะไร
ออกลงใต้อย่างเดียว ที่การซอย
ไหนซอยดิ ซอยช้าไปอ่ะ
ซอยช้าจัง
เร็วนี้
มันไม่ถนัดว่ะเอาอันนี้
ไอ้ออกไม่ออกหน่อย
เออมันต้องที
เอ้ยไม่ใช่ซอยคนละซอย
เอาละก็ให้ซอยไม่เกี่ยวซอยชาร์จ
ไอ้เหี้ยข่มขืนด้วย
เออ
ข่มขืนด้วย
ใส่หมวกอยู่
กูว่ากูเถื่อนแล้วนะ กูว่ากูเถื่อน
โดนซอยแล้วเป็นไงครับ
รู้สึกดี
ผมไม่เล่ไม่ไปทิปกับมึงนะ ไม่อยากนอนด้วยว่ะ
มึงจะนอนอะไรกู
อ๋อเหรอ
เมียกูมี
พี่เดียจะนอนใครนอนกับเมียมึง
เออกูนอนกับเมีย
ค่อยสบายใจหน่อยนึกว่านอนกับกู
เอาแล้วพี่วางตีนเข้ามากูว่าเดี๋ยวหลับแน่ เป็นไรอ่ะเมื่อกี้
โดนซอยทีเดียว
เป็นไร
แม่ง
ทับตูดเลย
เฮ้ยทำไมมันเข้ามาทางนี้วะ
ฮะ โดนซอยทีเดียวเข้าวินเลย
โอ้เอียงซ้ายเลยอ่ะขาดแล้ว
โอ้โห
ไปไหนอ่ะ
กูจะไม่มาหมู
อะไรอ่ะ
ได้ใคร
โชว์ไก่หน่อยดิ
นี่นะครับไก่นะครับซื้อมานะ เขาเป็นอาหารนะฮะเราก็ทำเขาดีๆนะครับผม
คนถ่ายคลิปก็ถ่ายคนกินก็กิน
นี่นะฮะไก่นะครับ
เฮ้ยนี่ไก่
อันนี้ออกมาก่อนแล้วไง
นี่ไก่นี่ไก่
ไก่ต้มน้ำปลาพี่แล้วก็
อันนี้วิธีการจับไก่ที่ถูกต้อง
ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็อะไรนะตับหวาน
เนี่ยตูดไก่
ไม่ใช่บางคนแม่งเงี้ย ถูกต้องเหรอ
โอ้ยอีสัส ไอ้เหี้ยทำน้อง
ไก่จ๋า ได้ยิน
มันเหมือนมันคนร้องไห้
แม่เติมน้ำมันหน่อย
นะครับ เนี่ยเอามาก้อยเพราะว่ากาว่าจะมาเอามาซอยเนี่ยมันบ่งามปานใด เอามาฝักก้อยซะ
อะไร
เนื้อ
เนื้ออันนี้น่าจะเป็นเนื้อควาย
นี่ของแท้
หนังสิ
เนื้อควายก็ต้องขาย
โบแมนโบแมน
นี่
โบแมนของแท้โบแมนโบแมนของแท้
ของแท้
แมนอยู่บ
เอาทีซะ
่
ซ้ำนั่นอย่างนะอ๋อโอเค
เดี๋ยวรองเท้าแตะ
ว่ามันจีเกือบ
ไอ้ก๊อฟไงเขาบอกเวลาดูหมอลำดูอะไรเงี้ย
มัดเดียวมัดเดียวรู้เรื่อง อมรูดอยู่กันนะ
หนังกล้วย
หนังเปื่อย
ควาย
หนังกล้วย
อร่อยเลย เกมไกด์นี่ชอบผักชี
นี่ฮะสะเดาเนาะ
ผักชีน้ำปลาหวานอร่อยมากแต่ ยิ่งกินยิ่งมัน
ไม่เคยเลยแต่เป็นคนชอบกินผักชีมาก
เออ
จะหมด
แล้วชอบกินตอนไหน
โอ้โห
พี่คิดถูกกันแหละ พี่โชคดีมากเลย เอากินยังห้องมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่น แนวดับเข้าไหม
เนี่ยข้าวอ่ะ
เราเข้าบ่
เอาขาวเนี่ย
เราเข้าแล้ว
เราขาวเราขาว เดี๋ยวขากันชูนะใส่ก้อยนะ เนาะ ไกด์เอาไฟฟูมา
ขาวแล้วโอ้เนื้อคือต้องถือกินมาแต่เรียน ไปกินได้เนี่ย
ไม่พูดไม่จาเลยกิน
ยอดอะ
ด้วย
โอ้นิ่มว่ะ
นะ
กลัว YouTube จะแบน
อ๋อ
นะฮะมาใกล้ๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่า อะไร
ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้วฮะ ไปโปรติดจัด บักนาววันนี้
ไฟเตอร์ที่สุดในโลก
มีเสียงใกล้มา ค่าความสด ขาไปเลยพี่น้อง ขาความสดด้วยบักนาว
เอาอย่างนั้นสุกเลยนะ
ถูกเลยแล้ว
สุกเลยนะแต่พวกนี้ยังสม
ฮะ
สมโพด
ผมมีโสมผมมีโสม
พริกผงใส่เข้าไป
เดี๋ยว พาพ่อไปนะโอ้
เอาไปเรื่อย
ถ้าพ่อ
ๆอย่าเผ็ดไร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  แล้วคนกัน พี่เก็บบ่กินเผ็ด
บ่กินก็ต้องให้มันกิน กูก็เดี๋ยวบ่เห็นนะเว้ย
มันเสียตาบ่
ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่หลายแซ่บหลายเขาบอก
ใส่ไปไรปุ้ย
ว่าซะนะ ใส่หลายแล้วเนี่ย
ใส่ไรแทบไร
ใส่หลายแซ่บหลาย
ว่าจะครัวเขาครัวตามเองก็ ไม่เห็นตัวเพื่อนไปโอ้หลายโพ มันเงี้ยแต่เขาครัวว่ะ
เออสั่งมัน
ผักซี่ป้าใส่บ่เนี่ยผักซี่มีบ่เนี่ย
มี เอาลองชิมมั้งก่อนนะ
มันสิกินมันออกไปเมื่อกี้นี่
ไม่มีสโลแกนเลย
ครับผม
คลิปโดนนะวะ
อันนี้หา2,000เลย
ชิมก่อนชิม
ผมจะไปซื้อเนี่ย
กินขอตับแล้วกัน
2,500ให้กัน2,500
ไม่ปล่อยหรอ
ย้ำเลย
เพิ่มความขมอีกนิดนึง
ทำไมไม้ขวดไปด้วยนะของใครของมัน
พักแล้วไปเนี่ย ปุ๊บต่อไป กวาดลงให้เบิด
หมุนจะแถมมันเลย
เอาพอแล้วแบบนี้พี่น้อง
อะไรนะ คุปปี้
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ได้เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่ ชิมก่อนพอเอา
กับรถผสมกับองุ่นยาวอร่อยมาก
สดเลยสดเลย
ใช่กับรถผสมกันตัวนี้อร่อย
เป็นไง
ผมมีวะ
ก็ผมดูอยู่เมื่อวาน
ตัวขอชิมได้ไหมอ่ะ
ใส่พริกอีก
ผมไปซื้อแท้งเลย
เดือดพงกันนะ
ไม่ไหวหยุดไม่ไหว
เอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่ ห
โอ้ยเฮียแต่เรื่องให้ดีๆ
มายถึงเอาพริกหมดถุงไม่ได้ใส่หมดถุงเลย
ให้น้ำปลาพี่
ฮะ
น้ำปลากับบ่เข้มพริกกับบ่เข้มโอ้พริกกับบ่เผ็ด
มันมี
ของปลอมมั้วะ
ไม่มีเวลาเปลี่ยนเราขับยาวเลยเนี้ย
เอาทับพี่ไหม
มันหยุดไม่ได้
ดีขม
นี่ขมไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่หมดแล้วดิ
เขากูไม่ได้ใส่หัววะ
เออบอลใส่หัว
กูอายแล้วตัว
ใส่เครื่องนึง
อยู่บ้านมีมั้ง
มีบ่ มีบ่
น่าจะมีอยู่
มีก็มี
มันในบ้านนี้อยู่
ไฟกูมีพี่น้องเอ้ย เอาจะให้เบิ้งอยู่ลำบากอีก
ตับหวานวัวมั้ง
ไว้จ่ายค่าไฟเขาเจ้านำไปเดือนพุ่นนะเขาเจ้ามาตัดไฟอยู่ไง
เคยกินตับหวานวัวมั้ง
สปอนเซอร์เขาสปอนเซอร์เขาสปอนเซอร์เขาขอบคุณสปอนเซอร์ นี่แม่งดูดหมดเลยอ่ะ เอากินได้คนเดียวเลย
มาครับมื้อนี้เราก็พอส่ำนี้แหละ ปิดแล้วเนาะ
กินเลย
มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างอยู่มื้อนี้ มีก้อยเนื้อ แล้วก็มี
ตับหวาน
ตับหวาน เสือร้องไห้ไก่ต้มน้ำปลา มื้อนี้ครับบ่ได้ไปไสไกลอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ เอาละครับ ตั้งแต่ขอลาส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
ฝากกดซับตาซับตะไคร้
ฝากกดสับหัวเอ้ยบ่สับตะไคร้ ฝากแชร์หน่อยด้วยครับเด้อ
แล้วก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่มาช่วยกัน ทำร่วมทำคลิปในวันนี้
แอนนะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ยังเดินทางมาไม่ถึงครับ
เฮ็ดหยังกิน